สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
เออ หุยใส่ได้นะได้หมดเลย โอ้ย เออ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยครับอันหนึ่งสองโอเค
ฉันเลือกเองเด้อ
ปาดต้องต้องเอาคน ไม่ใช่ ต้องเอาคนเอาคนที่เหลือมาจับ โมแมนใคร
ไม่ได้จับนะ
ครบสี่จับ
ไม่ใครยังไม่ได้จับ
ต้องเอาอีกคนต้องเอาคนอื่น
ไม่ใครยังไม่ได้จับพี่ออฟใช่ไหมพี่ออฟมา
อ่ะพี่ออฟพี่ออฟไปจับ โอ้ยอยาวาเด้อไอ้
เก้า
เบอร์เก้า
มะนาว
โอ้ย โอ้ โอ้ยเอาเร็วเร็วเร็ว เออ เอาหน้าแดงหน้าแดง
รู้อ่ะแกเลย
ไปเล็ก
เอาโอ้
ได้ของกัน
ไปซื้อน้ำกันบ่นี่
บอบอบอ เอาเลยกินเลย พะเยกอบข่อยว่าก่อยข่อยก็เจ้าแลกกันได้นี่
พอยี่กอบเราข่อยจับแท่นเอง เด่นสุภชัยกับม่านโอ้ยยังไม่ได้จับค่ะรางวัลพิเศษยังไม่ออกค่ะ
ฟอง
โอ้ย
ไอจูมันจะได้ของเจ๊บองฟอง
พี่เลียกอบ อ่า อ่าได้รูปครับผม อ่าสาวฟองนะครับผม
คอสตูมแดนเซอร์ค่ะ
เจ๊จูน
ยายเจ้า มีมาดิบอก อ่า ทองโอ้ยหนักด้วย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าคืออะไรทองสามบาทข้างหน้าคืออะไร
โอเค
นี่ไก่จะได้จุดไฟนะคะ โอ้ยเจ๊คน
พี่ลองฟังเวลากินต้องจุดด้วย
อ่ะเปิดเลยครับ
สู้ก็ได้ เอาลุงเวฟ แม่เวฟกับจูนได้กันบ่ดิ โอ้ยอีเวฟกับสื่ออันง่ายให้
มันมีสองรางวัล
อ๋อเหรอ
ไปดูเอาเองนะครับ
เออ เอาเวฟจับค่ะ ปกติไม่ค่อยเห็นโมเมนต์นี้เหมือนกันค่ะ
เก้า
พี่ตั้ม
พี่ตั้ม เออ ไปด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เดี๋ยวด้วยของพี่ตั้มพี่ตั้มขับรถแดนเซอร์นะคะ พี่ตั้มเลือกเลยค่ะ
ยี่สิบสามแน่เลยกูว่า
ของพยิกอบพันออก
พี่ตั้มจับวิดีโอของผมนะพี่ตั้มนะ
เออ
เออเอาดีๆนะ
พี่ออฟเบอร์ไหน
ใครอ่ะ
อ๋อได้ของพี่ก๊อฟ
อ๋อพี่ก๊อฟอ่ะแม่เป็นตัวแทนนะครับ
เอาแล้วใครยังไม่ได้เหรอ อ๋อพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟได้ของพี่ออฟ พี่ก๊อฟได้ของพี่ออฟนะคะโอ้ย อ่า เดี๋ยวจะบอกว่า
เอาพี่ดอมาดินรูปแล้ว พี่ก๊อฟได้ของพี่ออฟนะครับ ของพี่ก๊อฟ นี่ มาถึงรางวัลพิเศษกันแล้วนะครับผมตอนนี้
รางวัลพิเศษมีสิบเอ็ดรางวัล
ครับผม
มันจะมีเงินสดนะคะใดๆก็ตามแต่ที่จะเงินค้างเงินไปจากแม่แม่บ้านเอบีแล้วก็มีน้องเบนซ์สุภชัยจากหมอลำใจเกินร้อยนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีของพี่บอยอันนี้สองถุงเลยนะคะ
อ่า เอา
อันนี้สองถุงเลยนะคะแล้วก็ของจวงนี่อย่างละถุงไม่ลงตัวนะคะ เอาเอาอย่างก่อน เออของจวงกันแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิสลับกันเด้อเดี๋ยวให้แอนแล้วก็ ให้พี่ออฟ เออพี่โมดอย่างสิเออมามาจับให้เด้อ
ได้ครับผม
จับแล้วทิ้งเลย อันนี้รางวัลพิเศษ
อะไรนะอันแรกครับ
จวงอันแรก
คุณจวงอันแรก
สิบสองใครคะ
สิบสอง สิบสองใครเบอร์สิบสอง
จานบอย
พี่บอยรางวัลพิเศษอ่ะ โอ้ได้แล้วนะครับผม
สองสองถุงในของจบ วาระ
เฮ้ยพอผมจะออกหมดแล้ว
เจ๊
เบอร์เจ็ด ไฟเล็ก เอาอีกแล้วไฟน้อยได้อีกแล้ว
โอเค
<laughs>
พี่บอยพี่บอยหนึ่งพี่บอยหนึ่งรางวัล
พี่บอยของพี่บอยเหรอครับ
ใช่ของพี่บอยศิริชัยหนึ่งรางวัล
อ้าว
ใช่เลยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นยูนิเซ็กคือคือให้
เบอร์แปด อุ้ย
พี่อ้วน
เฮ้ย เฮ้ย พี่วันโอ้ถ่าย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 ลูกกันเลย
ใช้ใช้ได้ทั้งครอบครัว
โอเค ปาดพี่วันเจ้า
รางวัลพิเศษจากพี่ติ๊กเอบิวบนหนึ่งพันบาทให้พี่ออฟ
ครับผมสุยเวียบนะมาบนมันดิ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ด เฮ้ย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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอเคครับ เออ
ไม่สองพันเอาไว้ทีหลัง
เออ
ป้ารางวัลพิเศษจากป้าหนิงป้าหมู่บ้านเอบีหนึ่งพันบาท
อันนี้ประบูดครับแม่ป้านี่ พี่มด
เลขเดิมครับพี่มด
โอ้ย โอ้ย หลอกมง
แม่เนี่ย
ไม่ ไหน ปาดพี่น้องไปก็โชคดี
พระเอกอาร์ตใจเกินร้อยหนึ่งพันบาท
เว็บ แปด แปดหรือเปล่า โอ้
ว้า
โอ้
เอาขอบคุณค่ะ
เอาไป
บริไทยซ้ำ
ไปแล้ว
แม่นมวิทยุค่ะ
อ่า
หนึ่งพันบาทเอามาฉันจับ
ก็มาความแก้มข่อยแล้วต้องให้ข่อยละ
จับแบบนี้ฉันจับเอง
หลีกล็อกพี่เจ
พี่ก๊อฟ
โอ้ย โอ้พยายกอบ
โอ๊ย
พี่กอบ
ได้จากแม่นมวิทยุนะคะหนึ่งพันบาทเอาฝากไว้ก่อน
โอ้ เอาพี่กอบแม่ พี่กอบไปพี่กอบครับ
พระเอกเบนสุภาชัยหนึ่งพันบาท
โอ้ ยเป็นสุภชัย
ใครพูดอะไรจับฟ้องฟองมาจับ
อุ้ย
มา มาจับเอาเลย
นี่ก็มาใครก็จ้า
พระเอกเบน
ยี่สิบสอง โอ้
เนี่ยคู่กันตัวหนึ่ง
โอเค
จากพี่ชาวเอบีอุบลค่ะหนึ่งพันบาท
มา
เต้เต้มาจับเต้
เอามึงเบอร์ไหนเนาะบอกเลขมาเลยเบอร์เก้าเบอร์เก้าเก้าคือหัวใจบ้าเก้ามะนาว
โอ้ย โอ้โห
น้องมะนาวได้กับพี่ชายขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับโอเค นักดนตรีมานี่เลยครับ
เอาอันนี้ จากพี่กบ เอ บี วนห้าร้อยบาท
อ่า
พันหนึ่งนะคะ
ไอออฟไอออฟเบอร์ได้ไอออฟ
เรามาจับ
ขอให้เราได้อันนี้ไหมครับ
เอา
สามเลียบอลกูบอลเนาะออเบส
โอ้ย โอ้ ป้านักดนตรี
แดนเสือพ่อออก
ออกมะนาวผู้เดียว
พี่กบค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็รางวัลสุดท้ายจาก
โอ้ย
เย้
เวฟเบอร์แปดครับ เบอร์แปด เบอร์แปดแน่นอนแม่เอาดีๆ แม่
เบอร์สิบ
เออ
ห้า
สองหลักด้วยนี่
อาจารย์นนท์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวว่า โอ้
ยินดีด้วยขอบคุณค่ะจากพี่กิ่ง
ขอบคุณครับอาร์ต นักดนตรีได้เบิดเลย
ไม่ไปไม่ไป
เอา
เจอกันหน่อย
เอาคักบอบัดนี้ คักบอเอาได้ป่าผมสองปืน เอาไปขายหนาหมอลำ
ไม่ ไม่มีอะไรบ้างในนั้นเป็นพันเป็นอะไรเหรอ แม่เนี่ย ออกเธอสีชื่นชอบเธอ
โอ้ยโอ้ยมีเต็นด้วย
ไม่ชอบสีเขียวอ่ะ ไม่ชอบสีเขียวไง
ไหน
แกะแกะ
โอ้ยอันนี้แกะของพี่แอนนะครับผมพี่ภพ ปาดมานครับ นาฬิกาแน่ๆเลยอ่ะใช่ปะ
อาจจะเป็นแหวนเพชรก็ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวไปให้ไผผู้สาวมันกับบ่มี
อาจจะเป็นสร้อยหรืออะไรอย่างงี้
อุ้ย
เจ๊พอดีเดี๋ยวบอกว่าซื้อของคำก็ได้แล้วนะ
อุ้ยเอาดี
อีกเลย
หรือเปล่า
ๆอุ้ย
เฮ้ยอีช็อป
เฮ้ย
อีช็อป
ทองคำ
คาซิโอ
เฮ้ยคาซิโอนาฬิกา
เปิดออก
โว้ย
เบิ่งไปเนี่ยเบิ่งไปเนี่ยหมื่นเจ็ด
สามพันเก้าร้อยบาท
เฮ้ย อาด สวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ โอ้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่ๆป้าๆทุกคนที่สนับสนุนนะคะวันนี้พวกเราอรดีแบนด์มาจับฉลากนะคะของขวัญปีใหม่ก็ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร
แสดงฉลองจัดกิจกรรมกัน
กิจกรรมหลังจากที่พวกเราเหนื่อยกันมานานเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากมาก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะที่ร้านเดี๋ยวเราส่งพิกัดไปให้นะคะส่งพิกัดให้รถตู้ร้านเดิมร้านเดิม ต้องปิดแล้วเนี่ย
มีรอยยิ้มกันทุกคนนะครับผม เป็นได้ผ่อนคลาย
พี่บอยฝากบอกว่าวันที่วันที่ห้านะคะจะค่อยค่อยจะแจกขวัญถุงของพี่บอยนะแต่วันนี้
อ๋อ ขอบคุณครับ
โบนัสออกแล้ววันนี้ใครได้รางวัลพิเศษก็คือ โชคดี
อิลี เอียงอ่ะ
แม่แล้วเราแชร์แล้วเราแล้วเราแชร์เราเม่นความนี้เราแชร์ว่า
บอกไปหน่อยแม่ มักนอนดีไหล
หน่อยหน่อยเลยจะบอกโฮม ยินดีกับทุกคนที่ได้ ชาพบหมานมากขอบคุณค่ะ
สุดๆเลยครับผมพี่ชาพบ
พี่พี่ขอบคุณค่ะ เราเก็บอะไรเขาบ้าง
ก็ นะครับผม โอ้หน้าตาคนหมันหมันกะแท้อาจารย์ นี่นี่บ่ได้ นี่บ่ได้ ไปกันครับผมไปกินข้าวกันต่อนะครับ
มือนี่เป็นมือ เป็นอ่ะ เอามาโอเคขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่พี่ <laughs> เยี่ยม ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ประมาณตรงไหนค่อยจะสว่างพี่